สวัสดีเจ้ากู้คน นี่เจ้า แม้ตอนนี้ นี่เลยเจ้า วันนี้ได้ข้าวคลุกกะปิมานะเจ้า นี่เจ้า อาหารเร่งด่วน มื้อเร่งด่วนนะเจ้า มาเน้อเจ้า ใครที่บ่ได้กินข้าวตอนก็มากินด้วยกันเน้อเจ้า ข้าวคลุกกะปิเจ้า มาเจ้า วันนี้วันจันทร์วันทำงานวันแรกก็จะวุ่นวายหน่อยนะเจ้า การก็จะวุ่นวาย ถึงเวลาพักก็ต้องรีบเร่งนะเจ้า บ่ได้กินมื้อนะเจ้าข้าวคลุกกะปิ วันนี้ก็ลองสั่งมากินดูนะเจ้า อลำอร่อยนะเจ้า ตำแต๊ๆนะเปิ้นว่า ลำแต๊ๆก็ว่าหิวข้าวหมูนะเจ้า มานะเจ้า มากินข้าวคลุกกะปิด้วยกันนะเจ้า มื้อเที่ยงมื้อแม่ตอนนะเจ้า มื้อเร่งรีบเร่งนะเจ้า ต้องเข้าใจกิน เพราะมีเวลาพักอยู่แค่ชั่วโมงเดียวนะเจ้า เดี๋ยวก็ต้องได้เข้าไปเนี่ยการคืนแล้วล่ะ ใครไม่ได้กินข้าวตอนก็มากินด้วยกันนะเจ้า คำใหญ่ๆกำหลวงนะเจ้า หิวขนาดเจ้า ลำขนาดเลยเจ้า คลิปนี้ก็ขอ ขอตั๋วตี้ก่อนนะเจ้า ไว้เจอกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้านะเจ้า ขอหื้อโทรกิ๋นข้าวตอนลำๆเน้อเจ้า สวัสดีเจ้า